สวัสดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่เล็กจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับการสร้างรายได้นะ ใครที่ต้องการหารายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ลูกอ่อนแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ หรือคนที่มีรายได้ประจำอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการรายได้เสริมนะคะ เล็กแนะนำนะคะ ให้เข้ามาหารายได้ในตตนะคะ ตอนนี้ตตหารายได้ง่ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับคนที่มีรายจ่ายเยอะเล็กแนะนำนะคะ ให้มาหารายได้นตตนะคะ ในช่องเล็กนะคะ จะมีวิธีการแชร์การปั้นช่องในการทำนายหน้านะ มาเรียนกันฟรีๆได้นะคะในไลฟ์เดี๋ยวเล็กจะขึ้นไลฟ์ทุกวันค่ะ ช่องของเล็กนะคะ ก็คือช่องมัมเล็กมาแชร์ค่ะ เพราะว่าการทำนายหน้าในตตไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือเล่มเดียวแล้วมันจะทำได้นะคะ เราต้องเข้าไปสิงอยู่ในตตเยอะพอสมควร เล็กเข้าไปคลุกคลีกับมันประมาณ 2-3 เดือนแล้ว เล็กพอจะจับทางมันได้แล้ว แล้วตอนนี้ก็มียอดขายแล้วนะคะ ยังไงกดติดตามเล็กไว้นะ จะบอกทุกรายละเอียดเลยนะคะ ทั้งวิธีการหาสินค้าขายดี กฎระเบียบ TikTok เป็นยังไง ทำยังไงไม่ให้ผิดกฎ และทำยังไงไม่ให้คลิปปลิวหรือช่องปลิวนะคะ กฎพวกนี้สำคัญมากนะ ถ้าไม่ได้ศึกษาเลยอ่ะ จะมีผลเสียกับช่องของเรานะคะ และตอนนี้ตตเขาก็จะมีการอัปเดตใหม่ตั้งแต่หลังวันที่ 12 พฤศจิกายน ไม่สามารถเชื่อม seller ได้แล้ว ทีนี้การทำนายหน้าจะยากขึ้นนะ คนที่ทำนายหน้าอยู่แล้วก็สบายใช่ไหมคะ แต่คนที่ยังไม่เริ่มเนี่ยต้องมานั่งสร้างตัวตนกันใหม่เล็กจะมีวิธีการสร้างตัวตนแบบง่ายๆ ที่เล็กทำเองจนมีผู้ติดตามเกิน 1,000 นะคะทำยังไงเดี๋ยวไปดูในช่องของเล็กนะคะ ในตตค่ะ แชร์ประสบการณ์การทำออนไลน์มาทั้งหมด 14 ปีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำออนไลน์นะ แล้วก็อยากทำออนไลน์นะคะ แต่จับต้นชนปลายไม่ถูกเดี๋ยวเล็กจะเล่าประวัติความเป็นมาของออนไลน์ ตั้งแต่ที่เล็กเริ่มทำแรก ๆ เลยนะคะ เล็กผ่านยุคไอมาโคปั่นบทความสปินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ศึกษาออนไลน์เริ่มตั้งแต่คุณตาวุฒิเหลืองสมบูรณ์ที่เขาเขียนหนังสือออกมานะคะ Google Make Me Rich หนังสือเล่มนั้นจุดประกายให้เล็กศึกษาต่อมาเรื่อยๆนะคะ ว่าการทำออนไลน์มันได้ผลและได้เงินระยะยาวจริงหรือเปล่า แต่ออนไลน์นี่ก็เปลี่ยนแปลงเร็วนะคะ ใครที่ตามไม่ทันหรือเรียนแป๊บเดียวแล้วเลิกนะคะ เสียโอกาสในการสร้างรายได้มากนะคะ เพราะว่าทุกๆปีออนไลน์จะเปลี่ยนแปลงตลอด แล้วก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนการทำออนไลน์ไม่ยากขนาดนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ทำทั้งหลายแพลตฟอร์ม เราก็ต้องทำทุกวัน แล้วก็ต้องหมั่นสร้างคอนเทนต์ด้วย แต่ก่อนที่เคยทำนะคะ ถ้าเกิดอยากขายสินค้าลงตลาด .com แป๊บเดียวก็ขายได้แล้วค่ะ ลงโฆษณาแป๊บเดียวก็ขายได้ โพสต์ Facebook โพสต์อะไรไปก็ขายได้ ใครทำก่อนได้เปรียบก่อน สร้างรายได้ก่อนคนอื่น ตอนนั้นน่ะทุกคนอาจจะตั้งตัวกันเร็วมาก พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ทุกคนเริ่มเห็นว่าการทำออนไลน์สร้างรายได้ได้ แล้วก็ไม่ต้องมีหน้าร้านด้วย คนก็เลยเข้ามาทำเยอะขึ้น พอเข้ามาทำเยอะขึ้นเนี่ย คนที่ทำออนไลน์ก่อนหน้าก็ต้องปรับตัวตลอดเวลาใช่ไหมคะตอนนี้การทำออนไลน์จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ขึ้นอยู่กับคนทำว่า ชอบทำมากแค่ไหนและมีวินัยในการทำแค่ไหนนะคะ เล็กจะพูดคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดอยากจะทราบรายละเอียดให้ไปอีกช่องหนึ่งของเล็กนะ เป็นช่องแม่เล็กมาแชร์นะคะ เดี๋ยวเล็กจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คำบรรยายนะ ตอนนี้ช่องทางทำรายได้นะคะ มีอยู่หลายช่องทาง อย่างเช่น YouTube ใช่ไหมคะ ก็จะมี YouTube Short แล้วก็ YouTube ที่เป็นแบบแนวนอนก็คือวิดีโอ ถ้า YouTube Short จะเป็นแบบแนวตั้ง YouTube Short เนี่ยจะหาผู้ติดตามได้เร็ว แต่ YouTube ที่เป็นวิดีโอแนวนอนจะสร้างรายได้ให้เรานะคะ การสร้างรายได้ของวิดีโอแนวนอนของ YouTube มาจากคนดูคอนเทนต์ของเรานะ อย่างที่2นะคะก็คือ Facebook ตอนนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะได้รายได้ เราต้องทำคลิปที่มีประโยชน์ให้กับคนที่ติดตามหรือคนที่ดูเรานะคะ แล้วผู้ติดตามจะขึ้นอย่างรวดเร็ว คอนเทนต์ควรจะหมั่นโพสต์อย่างน้อยวันละ 1 คลิปนะคะ สามารถทำได้ทั้ง Facebook Story นะ Facebook Reel นะคะ แล้วก็เป็น Facebook วิดีโอแนวนอนนะคะ ถ้าเราทำทั้ง 3 อย่างนี้ โอกาสที่ผู้ติดตามตามเราก็มีมากขึ้นนะคะ นอกจาก Facebook Reel นะคะ Facebook ยังมี Facebook Group กับ Facebook Marketplace นะ Facebook Marketplace เนี่ยก็คือเหมือนเราลงสินค้าทีละชิ้นทีละชิ้นลงไปนะคะ คล้ายๆขายดี .com ถ้าเราลงยิ่งเยอะเท่าไหร่ คนก็จะยิ่งเห็นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ส่วน Facebook Group เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราสามารถแชร์ใน Facebook Group แอดมินใน Facebook Group ต่างๆ แต่ก่อนจะอนุมัติให้เร็วมาก แต่เดี๋ยวนี้จะเริ่มทำยากแล้วนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องยิงโฆษณา Facebook ค่ะ ก่อนยิงโฆษณาเราต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าคอนเทนต์เราดีพอที่จะทำให้ผู้ติดตามซื้อสินค้าของเราหรือติดตามเรานะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Line นะคะ แต่ก่อนเป็น Line แอดนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Line Official แล้วนะคะ แล้วก็มี Line Voom ด้วยค่ะ 2 ช่องทางนี้นะคะ สามารถเอาแพลตฟอร์มอื่นมาลงในแพลตฟอร์มนี้ได้นะคะ นอกจากนั้น Line ก็ยังมี Line Shopping ที่เราสามารถโฆษณาสินค้าอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อีก 3 ช่องทางที่เหลือนะคะ ก็จะมี Shopee นะคะ Lazada แล้วก็ TikTok ค่ะเราจะพูดถึง Shopee ก่อนนะ Shopee ตอนนี้เราสามารถทำ Affiliate ได้ใช่ไหมคะ เราก็เอาคลิปสั้นที่เราไปลงแพลตฟอร์มอื่นอะมาลงใน Shopee Video อันนี้เราก็จะได้ค่าคอมด้วยนะคะ แล้วเราก็สามารถเอาลิงก์ของ Affiliate Shopee เนี่ยไปโฆษณาตามที่ต่างๆได้ด้วย การใส่ลิงก์บางแพลตฟอร์มได้ บางแพลตฟอร์มไม่ได้ เราสามารถเอาโค้ดของ Shopee ไปใส่แทนได้นะคะ ต่อมา Lazada นะคะ Lazada เราก็สามารถเอาลิงก์ Affiliate เนี่ยไปแปะตามที่ต่างๆได้ ทุกวันนี้บางคนไม่สามารถทำวิดีโอได้หรือทำวิดีโอไม่เป็นหรือไม่อยากทำวิดีโอ ก็สามารถเอาลิงก์ Affiliate ของ Lazada ไปแปะได้ค่ะ แล้วก็ได้รายได้กันเยอะมากเลย อีกช่องทางหนึ่งนะคะก็คือ TikTok ค่ะ TikTok นะคะ เราสามารถโพสต์ได้ทั้ง TikTok Story นะ แล้วก็ TikTok ที่เป็นวิดีโอแนวตั้งนะคะ สูงสุดได้ถึง 10 นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการขายสินค้าเป็นนายหน้านะคะ เราไม่ควรลงวิดีโอ มากกว่า 1 นาทีค่ะการที่จะทำให้คนมองเห็น TikTok เรามากขึ้น ก็จะมีการ repost การทำ story ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งลิงก์ไปที่ YouTube หรือแพลตฟอร์มอื่นได้ค่ะ หลังจากที่ทำวิดีโอสั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราควรที่จะเอาวิดีโอไปลงใน TikTok ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นดูดคลิปของเราไปลงแพลตฟอร์มอื่น หรือใน TikTok ของช่องของเขาก่อน ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเขาเอาคลิปของเราไปลงแล้วเราไปลงซ้ำอีก ทาง TikTok จะมองว่าคลิปของเราเป็นคลิปซ้ำนะคะ แม้ว่าเราจะเป็นต้นฉบับก็ตาม นอกจากนั้นยังมี IG แล้วก็ X อีกนะคะ ที่เป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมที่คนชอบเอาคลิปสั้นไปลงกันค่ะ เราสามารถทำคลิปสั้นคลิปเดียวแล้วก็ลงได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ช่องทางสุดท้ายก็คือ Lemon 8 นะคะ Lemon 8 นี่ก็เป็นเครือเดียวกับของ TikTok นะคะ ถ้าเราเอาลง TikTok แล้วอย่าลืมเอาไปลงที่ Lemon 8 ด้วยนะคะ แต่ละแพลตฟอร์มคนจะเล่นไม่เหมือนกันนะ อย่าง IG เนี่ยจะเป็นพวกรูปสวยวิดีโอสวยนะคะ กดเข้าไปแล้วน่าซื้อ ไม่ชอบอะไรที่เยอะๆมาก อย่าง Lemon 8 จะชอบเป็นสายความรู้นะคะ เป็นพวกวิดีโอ เชิงท่องเที่ยว หรือการให้ความรู้เล่าเรื่องเป็นภาพ ก็ทำได้หลายแนวนะคะ และ TikTok สามารถหาเงินได้หลายช่องทางมากๆ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเยอะกว่านี้นะคะ ให้ไปที่ช่องของแม่เล็กนะ อยู่ในทั้งบ้านแดงนะคะ แล้วก็ใน TikTok นะ ทุกครั้งที่เราจะลงคลิปนะคะ เราต้องอ่านกฎชุมชนของแพลตฟอร์มนั้นๆ ให้ดีด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแม่เล็กไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่เล็กจะมาแชร์อย่างละเอียดหมดเลยค่ะ ประสบการณ์ที่แม่เล็กทำมาทั้งหมด และวิธีการทำและวิธีการหาเงินนะคะ